Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2022 ซีรีส์ Everyday Worship วันที่ 2 เราล้วนกำลังนมัสการบางสิ่ง วันนี้เราจะมาศึกษาร่วมกันในพระธรรมโรมบทที่ 1 ข้อ 25 กล่าวว่า เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ ทั้งนมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่ถูกสร้างขึ้น แทนพระองค์ผู้ทรงสร้าง ผู้ซึ่งควรจะได้รับการสรรเสริญเป็นนิจ อาเมน พระคัมภีร์กล่าวว่าเขาได้เอาความจริงมาแลกกับสิ่งที่เทียมเท็จ นั่นหมายถึง พวกเขาเคยเป็นผู้ที่นมัสการพระเจ้ามาก่อน แต่ตอนนี้กลับตัดสินใจที่จะรับเอาบางสิ่งเข้ามาแทนที่การนมัสการ อีกนัยยะหนึ่งคำว่าเอามาแลก นั่นเล็งถึงความจริงที่ว่าเขาไม่อาจครอบครองทั้งสองสิ่งพร้อมกันได้ เราไม่อาจยึดทั้งความจริงและความเท็จไว้ร่วมกันได้ เราจำเป็นต้องยอมปล่อยมือจากสิ่งหนึ่งเพื่อฉวยอีกสิ่งหนึ่งไว้ เช่นเดียวกัน หากเราไม่นมัสการพระเจ้า เราก็นมัสการสิ่งอื่นอยู่ เราไม่อาจจะนมัสการสองสิ่งพร้อมกันได้ เราต้องยอมแลกพระเจ้าหรือไม่ก็ยอมแลกสิ่งอื่น เพราะนี่คือธรรมชาติของการนมัสการ คือการที่เราตอบสนองต่อสิ่งที่เราเห็นคุณค่า และให้ค่าสูงสุด เป็นสิ่งที่ไม่มีอะไรจะสำคัญไปมากกว่าหรือเทียบเท่าได้ คือสิ่งที่เราใช้เวลาของเราคิดคำนึงถึง คือสิ่งที่เราใช้เวลาอยู่ด้วย ลงมือทำ ออกแรง และเอาใจใส่อย่างที่สุด นั่นคือสิ่งที่เรานมัสการอยู่ เลวีนิติบทที่ 26 ข้อ 1 ห้ามเจ้าทั้งหลายทำรูปเคารพสำหรับตัว หรือตั้งรูปแกะสลัก หรือเสาศักดิ์สิทธิ์ และห้ามตั้งรูปศิลาแกะสลักไว้ในแผ่นดินของพระเจ้า เพื่อจะกราบไหว้ เพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้า ในสมัยพันธสัญญาเดิม พระเจ้าทรงสั่งห้ามไม่ให้อิสราเอลบูชารูปเคารพ เพราะนั่นคือสิ่งที่พวกต่างชาตินับถือบูชาพระเทียมเท็จเหล่านั้น คือรากเหง้าของความบาปและความชั่วร้ายในสังคมสมัยนั้น และเพราะพระเจ้าทรงรักหวงแหนอิสราเอลยิ่ง พระองค์จึงทรงสั่งห้ามเพื่อไม่ให้พวกเขาหลงออกจากทางของพระองค์ พระเจ้าทรงรู้ว่าหากอิสราเอลนมัสการสิ่งเทียมเท็จ พวกเขาก็จะสูญเสียพระองค์ผู้ทรงเป็นความจริงไป ลูกาบทที่ 4 ข้อ 8 แต่พระเยซูตรัสตอบมารว่า พระคัมภีร์เขียนไว้ว่าจงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของท่านและปรนนิบัติพระองค์แต่ผู้เดียว ความจริงคือสิ่งที่พระเยซูทรงใช้เพื่อขับไล่มาร และเมื่อเรายึดมั่นในความจริง มือของเราก็จะไม่ปล่อยช่องว่างใดๆให้กับสิ่งเทียมเท็จ เมื่อเรานมัสการพระเจ้าแห่งความจริง นั่นหมายความว่าเราก็ปลอดภัยจากวิญญาณแห่งการมุสา แต่กลับกัน หากเรากำลังนมัสการบางสิ่งที่ไม่ใช่พระเจ้า เราก็อาจกำลังพลาดจากความจริงของพระองค์โดยไม่รู้ตัว คำถามที่เราต้องถามตัวเองในวันนี้คือ อะไรบ้างในชีวิตของเราที่เราให้ความสำคัญ ให้เวลากับสิ่งนั้นมากกว่าพระเจ้า อะไรคือสิ่งที่เรากำลังนมัสการอยู่ ทั้งโดยที่รู้ตัวและไม่รู้ตัว อะไรคือสิ่งที่เรากำลังนมัสการ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ ลองเขียนรายชื่อสิ่งที่เราคิดว่าเป็นรูปเคารพ หรือสิ่งที่เราเห็นคุณค่ามากกว่าพระเจ้าลงไปในกระดาษ สารภาพกับพระองค์ แล้วตัดสินใจมอบพระองค์ให้เป็นที่หนึ่งเหนือทุกสิ่งในชีวิตของเรา ก่อนจะเขียนคำว่าพระเจ้าไว้เหนือทุกรายชื่อที่เราได้เขียนลงไปก่อนหน้า ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอสรรเสริญพระองค์ผู้ทรงไม่มีใครเทียบเทียม เราสรรเสริญพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่เหนือนามใดๆ เราขอยึดมั่นในความจริงของพระองค์ เราขอเลือกที่จะช่วยพระองค์ไว้ด้วยการนมัสการ ขอทรงช่วยเราให้มีกำลังที่จะยืนหยัดยึดมั่นในความจริง เลือกที่จะมอบทุกวินาทีทุกความคิดและทุกการกระทำเพื่อพระองค์ ขอทรงให้เราได้นมัสการพระองค์แต่เพียงผู้เดียว เราขอยกพระองค์ให้สูงที่สุดเหนือสิ่งใดๆในชีวิตของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน